สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะจ๊ะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันศุกร์นะคะที่ 5 ธันวาคมนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะคะ จัดส่งให้วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม ของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันอาทิตย์จันทร์หรืออังคารไม่เกินนี้นะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะคะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นไม้ไซส์กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ก็ CF 5 ต้นนะคะ CF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางนะคะ ถ้าไม่ถึง 5 แม่ค้าขอค่าส่งเหมาๆเพียง 50 บาทเท่านั้นนะคะ งานแพ็คเป็นงานแพ็คแบบตะกร้าจ้ะ ต้นทุนการแพ็คสูงจริงๆ แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะต้องขาดดุลเรื่องค่า packing นะ ลูกค้าได้กำไรอยู่แล้ว เพราะตะกร้า 2 ใบของแม่ค้าก็ 30-40 เข้าไปแล้ว ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ เพื่อให้น้องไม้ปลอดภัยที่สุด แม่ค้าก็เลือกที่จะใส่อุปกรณ์การแพ็คที่ดีที่สุดให้นะคะ 5 ต้นขึ้นไปส่งฟรีจ้ะ ไม่ถึง 5 ค่าส่งเหมา 50 บาทเท่านั้น มีปลายทางนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ สนใจต้นไหนค่อยๆดูนะคะ แล้วก็จดชื่อไม้ โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ใครมีเฟซทักเฟซ ใครมีไลน์ทักไลน์ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมานะคะ แม่ค้าจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ วันนี้นะคะ แม่ค้าขอรับออเดอร์แค่ถึง 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ลง 2 คลิปนะ ขอรับออเดอร์ถึงแค่ 5 โมงเย็น เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ค้าไปธุระแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าทักมาคืนนี้ก็คือรับออเดอร์ได้ แต่ว่าส่งอีกทีก็จะเป็นรอบถัดไปนะคะ แต่คืนนี้ถ้าจะส่งวันเสาร์คือพรุ่งนี้ขอแค่ตอน 5 โมงเย็นนะคะ แม่ค้าจะตัดล็อตส่งให้ เพราะว่าคืนนี้ไม่มีใครแพ็คให้แล้ว จะแพ็คสิ้นสุดแค่ช่วง 5 โมงเย็นนะคะ ยังไงก็ลองดูคลิปนะคะ เห็นคลิปช่วงไหนก็สอบถามได้ตลอดนะคะ ก็เป็นตามรอบที่แม่ค้าแจ้งไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคลิปนี้มีไม้อะไรบ้าง ลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามาแม่ค้าฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วย มุมขวาล่างตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มที่เขียนว่าติดตามนะคะ ในหน้าจอเลย กดแตะเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการติดตามช่องแม่ค้า เพื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ระบบมันจะได้แจ้งเตือนไวขึ้นนะคะ คลิปมันจะดันมาให้เราเห็นได้ไวขึ้น จะได้ไม่พลาดไม้สวยๆกันนะคะ มาดูกันเลยจ้าว่า คลิปนี้มีไม้อะไรให้บ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้เลย สวยนะคะ เทเวศนฤมิตค่ะ ต้นนี้นะจ๊ะ มีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะ เหมือนใครเอาดินสอมาขีดลวดลายเขาไว้เลยเห็นไหม พื้นเขาจะออกสี เขาเรียกอะไรอะด้านๆนะคะ มันไม่เงานะคะ แต่ว่าป้ายแล้วก็ก้านดำนะคะ ก้านดำแบบนี้ ชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะ เอชแวบ <laughs> อ่ะ กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ให้อยู่ที่ต้นละ 150 บาทเท่านั้น กระถางที่ 1จ้ะ ป้ายสวยทุกต้นนะคะ ฟอร์มพุ่งๆ อันนี้กระถางที่ 2 ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ลวดลาย ลายกระดูกเขาก็จะขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วด้วยความเป็นไม้ก้านสีดำ ไม้ก้านสีดำมันจะแข็งแรงมากนะคะ อันนี้ต้นที่ 3จ้ะ 150 บาท กระถาง 5.5 นิ้ว เทเวศนฤมิตจ้ะ ต่อมานะคะ ทางด้านนี้มีชื่อว่าศรีกาญจนานะคะ เจน 2 นะคะ กระถาง 5.5 นิ้วเช่นเดียวกัน ศรีกาญจนาอยู่ที่ 250 บาทนะคะ อันนี้ต้นที่ 1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่ 2จ้ะ และอันนี้ต้นที่ 3 นะคะ กระถาง 5.5 นิ้ว ลูกค้าจะไปอัพขึ้นไซส์กระถาง 8 หรือ 9 นิ้วก็ได้ หรือจะเลี้ยงเขาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยก็เปลี่ยนได้นะ รากเขาทะลุแล้ว หรือใครยังไม่สะดวกก็เลี้ยงเขาไว้อย่างนี้ก่อนได้ ได้อีกอยู่สักประมาณ 2 เดือนได้เลยนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 แล้วนะคะ ไปอัพขึ้นไซส์ก็ได้ เขาก็จะโตไวขึ้น เพราะรากมันทะลุแล้ว ก็สังเกตว่าต้นไหนรากทะลุกระถางแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนนะคะ อัพไซส์กระถางให้เขาหน่อยเนาะ นี่จ้ะ โอ้ใบกัมปูมีเด้อ เดี๋ยวท้ายคลิปเอาให้ดู แม่ <laughs> ค้าลืมไปหยิบมานะ นี่นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นบัวสวรรค์นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าบัวสวรรค์ กระถาง 5.5 นิ้ว ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ บัวสวรรค์ก็เอาไป 150 บาท ต้นที่ 1 ฝั่งนี้ต้นที่ 2 จ้ะ 150 บาทนะคะ บัวสวรรค์มี 2 ต้น ขยับมาทางด้านนี้ค่ะ มีชื่อว่าปีศาจแดงนะคะ ปีศาจแดงต้นนี้นะคะ แม่ค้าให้อยู่ที่ 590 บาทนะคะ 590 บาท มีมาด้วยกันทั้งหมด 3 ต้นนะคะ ปีศาจแดง แม่เขาต้นนี้ อึ๊บ อันนี้แม่เขานะคะกำลังติดดอกเลยนะจ๊ะนี่ อันนี้แม่เขาเลยผ่ามาจากต้นนี้นะคะ ปีศาจแดงนะคะ โตขึ้นสวยแบบนี้เลย เม็ดออกสีแดง ป้ายแดงแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งป้ายแดงป้ายขาวนะคะ ปีศาจแดงแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยนะคะ อันนี้ต้นแม่เขาเลยนะ แม่แท้ๆมีมาแบ่งให้ 3 กระถางนะคะ 590 บาท กระถางที่ 1จ้ะ นี่จ้ะ กระถางที่ 1 นะคะ มีทั้ง ด่างขาวและด่างแดงแบบนี้นะจ๊ะกระถางที่1ฝั่งนี้กระถางที่2จ้ะค่อยๆดูนะจ๊ะ อันนี้กระถางที่2ค่ะปีศาจแดงนะคะเป็นไม้ใหม่590 บาทเท่านั้นกระถาง 5.5 นิ้วนะคะฟอร์มล้นๆไปอัพขึ้นไซส์8หรือไซส์9ได้แล้วนะคะ อันนี้ต้นที่3จ้ะ นี่จ้ะต้นที่3นี่นะจ๊ะ590 บาทนะคะสำหรับปีศาจแดงค่ะสวยค่ะฟอร์มกำลังดีนะคะเอาไปเลี้ยงไว้ได้เลยเดี๋ยวโตขึ้นเขาเปิดใบแน่นอนตอนที่แม่ค้าเอามาตั้งแม่ก็คือไซส์นี้แหละเขาก็ยังไม่ได้ด่างเยอะเท่าตอนโตนะคะเขาก็จะป้ายมาประมาณนี้แต่พอโตขึ้นมันป้ายขึ้นแบบว่า ป้ายเยอะขึ้นโตขึ้นนะคะนี่จ้ะปีศาจแดง590 บาทมี3ต้นจ้ะ ถัดมาตรงนี้นะคะมีชื่อว่านวลปราง นวลปรางนะคะเป็นไม้ใบหนาก้านอวบแข็งแรงนะคะ มีหูใต้ใบด้วย นี่มีหูใต้ใบด้วยนะตอนโตนี่นะจ๊ะนวลปรางวันนี้มีมาแบ่งให้แค่2กระถางเท่านั้นกระถาง 5.5 นิ้วนะคะนวลปรางอันนี้แม่ค้าให้อยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะ200 บาทอันนี้กระถางที่1จ้ะ ฝั่งนี้กระถางที่2นะคะ200 บาทเท่านั้นนวลปรางนะคะ ถัดมาด้านหลังตรงนี้นะคะมีชื่อว่าสุพรรณหงส์ สุพรรณหงส์นะคะกระถาง 5.5 นิ้วแล้วเช่นเดียวกัน นะคะนี่อันนี้เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะจ๊ะสุพรรณหงส์เอาไปที่150 บาทนะคะกระถางที่1ฝั่งนี้กระถางที่2จ้ะ150 บาทนะคะสุพรรณหงส์ไม้ตัวนี้สวยนะโตขึ้นใบยาวๆนะยาวมากๆเลยนะยาวเกือบเท่าไม้บรรทัดเลยนะคะแล้วก็กัดสีออกสีแดงนะคะพื้นออกสีแดงๆสุพรรณหงส์นะ150 บาท ถัดมาตรงนี้นะคะมีต้นเดียวชื่อว่าสีคุณปลื้มนะคะหน้าออกเปอะป้ายๆมาแล้วแบบนี้นะคะสีคุณปลื้มนะคะต้นนี้เอาไป170 บาทนะคะสีคุณปลื้ม ถัดมาทางด้านนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีเมืองชล นะคะเศรษฐีเมืองชลไซส์นี้นะจ๊ะเอาไปที่100เอาไป100เดียวปะมีแค่2ต้นนะคะ100 บาทกระถาง 5.5 นิ้วนะคะเป็นไม้เหลืองเศรษฐีเมืองชลต้นที่1นะคะฝั่งนี้ต้นที่2นี่จ้ะ100 บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์นะคะกระถางละ300 บาทอยู่ในกระถาง 5.5 นะจ๊ะนี่นะ300 บาทนะคะเปิดด่างสวยๆแบบนี้ต้นที่1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่2ค่ะ ต้นที่2ค่ะ กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ และต้นที่3นี่จ้ะ กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ 300 บาท ดารานพรัตน์จ้ะ CF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง 5 ต้นมีค่าส่งเหมา 50 บาทเท่านั้น มีปลายทางนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยจ้า ถัดมาตรงนี้นะคะ ชื่อว่าอึ่งสยามจ้ะ อึ่งสยามเอาไป 150 บาทนะคะ กระถาง 5.5 นิ้ว พุ่งๆเลยนะคะ ล้นละ ลายสวยมาก เม็ดถี่ ไม้หน้านี้สวยนะคะ เม็ดละเอียดเม็ดถี่แบบนี้เลย 150 บาท ต้นที่1 ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ อันนี้ต้นที่2และต้นที่3จ้ะ 150 บาทนะคะ อึ่งสยามจ้ะ ขยับมาทางด้านนี้นะคะ ขยับมาทางด้านนี้เป็น สุดสายชนนะคะ มีชื่อว่าสุดสายชน ให้ไปที่100 บาทนะคะ ต้นนี้สุดสายชน โตขึ้นงานสวยนะคะ เป็นงานลายกระดูก ดูเรียบหรูแต่ดูดีนะคะ กระดูกเขาจะชัดเจนขึ้น พื้นใบเขาจะกัดออกสีขาวนวลมากขึ้นนะคะ กัดกระดูกออกสีชมพู สีปูนแห้งอะนะคะ สุดสายชนนะคะ ต้นนี้100 บาท ต้นที่1ฮึบ อ่ะ100 บาท ต้นที่2 มีแค่2ต้นเท่านั้นนะคะ สุดสายชน สวยนะคะ สวยเรียบหรูดูดี มีมิตินะจ๊ะ โตขึ้นสวยกว่านี้นะจ๊ะ ต่อมาตัวนี้มีชื่อว่าแก้วกัลยานะคะ ต้นนี้ก็ให้ไปที่100 บาทนะคะ เป็นงานกระดูกเช่นเดียวกัน โตขึ้นพวกนี้พื้นใบจะอ่อนลงและลายกระดูกลวดลายทั้งหมดเขาจะเด่นขึ้นนะคะ แก้วกัลยา100 บาท ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นปราสาททองแผลง เนี่ยนะจ๊ะ ปกติมันจะเป็นพื้นแดงใช่ไหมคะ ปราสาททอง อันนี้เขาเป็นพื้นเขียวแล้วเขาป้ายแดงแบบเนี้ย ป้ายอย่างเงี้ยเนี่ยมันพื้นเขียวแล้วมันป้ายตัวเนี้ยนะคะ มันเป็นตัวแผลงเนาะ ปราสาททองแผลงนะคะ เอาไป ให้ที่180 บาทละกันนะจ๊ะ นี่นะ แปลกๆดีนะ 180 บาท นะคะ มันแผลง แต่ก็ยังไม่ทราบชื่อเนาะ ไม่รู้ว่ามีใครจดชื่อหรือยังไหมคะ ก็ขายไปในนามปราสาททองแผงก่อนละกันนะคะ 180 บาท ฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะ 180 บาท ปราสาททองแผลงจ้ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นสีเลือกงาม นะคะ สีเลิกงามนี่ใบใหม่ด่างมาแล้วนะคะ กระถาง 5.5 เช่นเดียวกัน สีเลิกงามมาไปกระถางละ 250 บาทนะคะ รุ่นนี้ 250 บาทต้นที่ 1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่ 2 นะคะ 250 บาท และต้นที่ 3 จ้ะ 250 บาทนะคะ สีเลือกงามนี่ กระถาง 5.5 จ้ะ ขยับมาทางด้านนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเศรษฐีปีชวด เศรษฐีปีชวดมี 2 ต้นนะคะ ให้ไว้เป็น 2 ราคานะ เศรษฐีปีชวดต้นที่ 1 นะคะ ต้นที่ 1 ต้นนี้ให้อยู่ที่ 250 บาท 250 บาทนะคะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ต้นที่ 1 แล้วก็มีต้นที่ 2 ตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ต้นเขาโตกว่า แล้วก็เปิดด่างมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ต้นมันสูงกว่า ขอเป็น 2 ไซส์ราคาละกันเนาะ นี่เขาโตแล้วนะคะ 350 นะคะ ต้นที่ 1 2 นะคะ 250 บาท ต้นที่ 2 350 บาทนะคะ ถูกใจไซส์ไหน แจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ เศรษฐีปีชวดนะคะ ไม้ของอาจารย์วิรัตจากสวนมาลัยทองจ้า ถัดมาตรงนี้นะคะ มีชื่อว่า รัตนรุ่งเรืองนะคะ รัตนรุ่งเรือง เปิดด่างมาแล้วนะ ใบใหม่ออกด่างเหลืองๆด้วยนะคะ ใบแรกๆจะออกเป็นด่างออกสีชมพูแบบนี้นะจ๊ะ ไม่หลุดด่างหรอกนะคะ เดี๋ยวแล้วแต่ว่าเขาจะด่างมากด่างน้อย เปิดมาอีกใบอาจจะฮาร์ปเข้มๆให้ก็ได้นะคะ เพราะว่าใบแรกๆเขาติดด่างทุกใบนะคะ ก็คือมีเชื้อแน่นอน บางทีไม้อะเปิดด่างไม่เปิดด่าง บางทีมันอยู่ที่สภาพอากาศ นะคะ อยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะคะ เปลี่ยนสภาพดินฟ้าอากาศอาจจะไปเฉิดฉายกับลูกค้าสวยๆฮับๆเลยก็ได้ รัตนรุ่งเรืองนะคะ ต้นนี้แม่ค้าให้ไปที่ 120 บาทละกันจ้ะ มีต้นเดียวนะคะ 120 บาท ต่อมาทางด้านนี้นะคะ เป็นลูกไม้ นะคะ เป็นลูกไม้ตระกูลไก่ หน้าเขาจะออกเนี่ยด่างๆ ด่างขาว ด่างชมพูแบบนี้ มีต้นลูกแทงมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปที่ต้นละ 80 บาทแล้วกันจ้ะ ลูกไม้ตระกูลไก่นะคะ มีต้นเดียวเอาไป 80 บาท ถัดมาด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีชื่อว่าตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกก้านดำ ตุ๊กแกก้านดำนะคะ เอาไป 120 บาทนะคะ กระถางที่ 1 จ้ะ ฝั่งนี้กระถางที่ 2 นะคะ 120 บาท กระถาง 5.5 นิ้ว มี 2 ต้นนะคะ ถัดมาด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าสาวนครชัยศรี นี่จ้ะ สาวนครชัยศรีนะคะ ให้ไปที่ 150 บาทนะจ๊ะ กระถาง 5.5 นิ้ว เปิดด่างสวยๆ ด่างออกชมพูเหลืองทองมาหมดเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ 150 บาท สาวนครชัยศรี ส่วนต้นนี้นะคะ มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าดึงใบล่างเลย เดี๋ยวเขาต้องทิ้งใบอยู่แล้วนะใบล่างอ่ะ ก็จะเหลือฟอร์มประมาณนี้อ่ะ ป้ายมาแล้วสวยๆเขาเรียกด่างเนาะด่างสวยๆแบบนี้เลยมณีล้อมเพชรนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว หน้าสวยมากนะคะต้นนี้ เอาไปที่250 บาทนะคะ250 บาทหน้า original นะคะก็หน้าอย่างนี้เลยออกแดงๆด่างชมพูแบบนี้นะคะมณีล้อมเพชรจ้ะ กระถาง 5.5 นิ้ว250 บาท นี่นะจ๊ะ250 บาทหน้าสวยฟอร์มสวย นะคะมีต้นเดียวไปเจอมาหลงอยู่นะความจริงมณีล้อมเพชรแม่ค้าก็หมดรุ่นไปแล้วเนาะต้องรอรุ่นใหม่นะคะยังไม่โตเลยนะคะมีต้นนี้แบ่งให้ก่อนหน้าสวยมาก250 บาทจ้ะ ขยับมาตรงนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นะคะ ไซส์นี้หน้าสวยๆนะคะณเมืองนนท์เอาไป150 บาทนะจ๊ะณเมืองนนท์ฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยทั้ง2ต้นนะคะ150 บาท ต่อมาเป็นบอนกาบนะคะพรมณี พรมณีนะคะใช่ไหม จะมีพรมณีกับพรสวงน่าจะพรมณีมากกว่า อ่ะ นี่นะจ๊ะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าพรมณีนะคะต้นนี้ กระถาง 5.5 นิ้วจ้ะ หน้าสวยๆเปิดๆด่างๆแบบนี้เลยนะคะแข้งครบสมบูรณ์ ต้นนี้ให้ไป ขออยู่ที่170 บาทนะคะ170 บาทพรมณีจ้า ต่อมานะคะไม้เหลืองตัวนี้เป็นไม้เหลืองนะคะชื่อว่าเหลืองอาทิตย์ยิ้มอ่ะอันนี้ต้นที่1ก่อนเหลืองอาทิตย์ยิ้มนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดหน้าออกแดงๆแบบนี้นะคะอันนี้ลายเขายังไม่ขึ้นเดี๋ยวพอใบเขา แก่ขึ้นอ่ะเขาก็จะกัดลายแบบเนี้ยเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะมีชื่อว่าเหลืองอาทิตย์ยิ้มนะคะต้นนี้กระถางนี้เอาไป150 บาทนะคะต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ150 บาทนะคะเหลืองอาทิตย์ยิ้มจ้ามีแค่2ต้นนะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะอันนี้มีกระถางเดียวอยู่ในกระถาง5นิ้ว กระถาง5นิ้วนะคะมีหน่อแทงมาแล้วนะจ๊ะตัวนี้ชื่อว่าหมอชันยุทธ นะคะตัวนี้หมอชันยุทธนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะออกใบกลมๆอยู่ในตับหมอเนาะหมอชันยุทธนะคะต้นนี้มีหน่อแล้วด้วยนะคะก็เอาไป แม่ค้าให้ไป130 บาทละกันนะจ๊ะมีต้นเดียวนะคะกระถาง5นิ้วหมอชันยุทธ ต่อมาทางนี้นะคะมีชื่อว่าปีกหง นะคะปีกหงกระถาง5นิ้วเช่นเดียวกันนะคะปีกหงก็เอาไป150 บาทจ้า แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นชายชล ชายชลนะคะ ป้ายประมาณนี้เลย ฟอร์มนี้นะคะ ชายชลเอาไปที่180 บาทนะคะ ชายชลใบแก่แล้ว นี่นะจ๊ะ180 บาท กระถาง 5.5 กระถาง 6 กระถาง 6 นิ้วนะคะ ชายชล180 บาทค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูใบก้ามปูนะคะ ใครสนใจก็ดูต่อท้ายคลิปได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับบอนสีแม่ค้าก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้านะคะ 0805194988 จ้ะ เดี๋ยวใครสนใจใบก้ามปูสามารถดูต่อได้เลยนะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปู อันนี้จะเป็น1แพ็คนะคะ ใน1แพ็คจะประกอบไปด้วย ถุงเล็กๆ บรรจุถุงละ1กิโลทั้งหมด5ถุงนะคะ ก็จะใส่รวมกันเป็น1ห่อแบบนี้เลย จะอยู่ที่ห่อละแพ็คละนะคะ130 บาทสำหรับท่านที่โอนนะคะ ส่วนท่านที่สะดวกรับปลายทางก็จะอยู่แพ็คละ170 บาทนะคะ ถ้ารับ2แพ็คก็จะอยู่ที่1รับ2แพ็คจะอยู่ที่300 บาท เฉลี่ยตกแพ็คละ150 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าใครรับสมมุติว่ารับโอนนะคะ โอนอันนี้เอา10แพ็คอะไรแบบเนี้ยนะคะ แม่ค้าก็จะส่งไปให้10แพ็ค10ห่อนะคะ จะไม่ได้มัดซ้อนกันรวมขึ้นไปนะคะ เพราะว่าลด เขาเรียกว่าอะไรอะลดการเสียหายด้วย เพราะเวลาเราซ้อนขึ้นไปเยอะๆพี่เจ้าหน้าที่เขาจะยกยาก เคลื่อนย้ายลำบาก มันจะเป็นน้ำหนักที่เยอะขึ้นแม่ค้าก็จะแพ็คไปให้แบบเนี้ยห่อละ1ละ1ละ1ไปเลยนะคะ ของก็จะถึงลูกค้าอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อมกันนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาเห็นว่าอ๋ออันนี้ของบ้านเดียวกันแม่ค้าก็พยายามเขียนเลขนะว่าชื่อเนี้ยมีทั้งหมด5ห่อชื่อนี้มี6ห่อนะคะ ถ้าพี่เขาได้สังเกตเขาก็จะเอาไปนำจ่ายให้เราพร้อมกันเนาะแต่ถ้าบางทีเขาดูไม่ละเอียดถี่ถ้วนอาจจะไปไม่ครบก็เดี๋ยวเขานำจ่ายให้อีกวันหนึ่งแน่นอนนะคะ ก็คือแม่ค้าจะนำจ่ายให้เป็นแพ็คๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นปลายทางที่รับ2แพ็คอะค่ะแม่ค้าจะมัดรวมกันให้นะคะมัดรวมได้เต็มที่แค่2แพ็คเนาะลดการเสียหายนะคะก็ราคาตามที่แจ้งราคาที่แจ้งไปคือรวมส่งแล้วทั้งหมดนะคะโอน130 บาทปลายทางอยู่ที่แพ็คละ170 บาทปลายทางถ้ารับ2แพ็คจะอยู่ที่300 บาทนะคะเดี๋ยวพามาดูด้านใน ฮึบ อุ้ย ด้านในนะคะ เนี่ยแม่ค้าจะแพ็คแบบนี้ไว้ จะแพ็คแบบนี้เอาไว้นะคะ ทั้งหมด 5 ถุง นี่จ้ะ นี่นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 บนนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 แพ็คนี่นะจ๊ะ แพ็คละ 1 กิโล เป็นใบล้วนนะคะ ไม่ได้ผสมดิน ไม่ได้ผสมแกลบ ไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวนะคะ เป็นใบก้ามปูล้วน ลูกค้าสามารถไปผสมเอาได้แล้วแต่สูตรของลูกค้าเลย ไปปลูกพืชได้หลายชนิดหลายแบบนะคะ จะไปปลูกดอกกุหลาบ หรือจะเป็นพืชพันธุ์ชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลย หรือจะใช้ใบล้วนๆได้เลย ถ้าสำหรับสวนที่แม่ค้าใช้อยู่ที่สวนแม่ค้าก็จะใช้เป็นใบล้วน เป็นใบก้ามปูล้วนนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้เองด้วย แม่ค้าก็ใช้แบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ ผุหมักธรรมชาตินะคะ มันทับถมกันอยู่ใต้ต้นนะคะ มันผุธรรมชาติมาแบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ผุแบบนี้เลยนะคะ แม่ค้าจะให้ไปในลักษณะใบหยาบแบบนี้นะคะ เอาไว้ขึ้นอัพไซส์กระถางตั้งแต่ 6 นิ้วขึ้นไป เขาจะย่อยสลายช้านะคะ ถ้าเป็นใบหยาบๆแบบนี้ เพราะว่าถ้ามันป่นมากเกินไปเวลาขึ้นกระถางใหญ่แล้วมันย่อยสลายไวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากนำไปเพาะชำ อยากไปใส่กระถางเล็ก 2 นิ้ว 4 นิ้ว หรือไปเพาะใส่พอต นะคะ ใส่ลูกไม้เมล็ดของบอนสีอะไรพวกนี้ก็คือเอาไปตากก่อน1แดดนะคะ แล้วใบเขาจะกรอบพอกรอบปุ๊บลูกค้าสามารถเอามาบี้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 กำบี้แบบนี้ได้เลย ใบเขาจะป่นลงมาเล็กๆเลยนะคะ ใบเขาจะละเอียดขึ้น เราอยากได้ใบละเอียดแค่ไหนเราก็บี้ไปเลยนะคะ ตามความต้องการของเรา แต่การขายของแม่ค้าจะให้ไปลักษณะใบหยาบแบบนี้นะคะ ถ้าอยากได้ป่นกว่านี้ลูกค้าก็นำไปตากแดด แล้วก็ไปบี้เอา แล้วก็ถึงจะนำไปใส่พวกเพาะชำไม้เล็กๆ หรือไม้เมล็ดได้นะคะ อันนี้ให้ไว้เป็นใบหยาบแบบนี้นะจ๊ะ ใช้ได้หลากหลาย ใครสนใจ ใครมีคำถามสอบถามก็พิมพ์ถามแม่ค้าในไลน์ได้นะคะ ว่าใช้ยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่แม่ค้าก็ใช้แบบนี้เลยล้วนๆที่สวนไม่ได้ผสมอะไรนะจ๊ะ แต่ถ้าลูกค้าจะไปเลี้ยงไม้นอกตู้หรือจะเลี้ยงบอนกาบ ก็ต้องผสมดินไปด้วยในอัตราส่วน1ต่อ1ก็ได้ อย่างเช่นใบก้ามปู1กิโลต่อดิน1กิโลคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็นำไปใส่กระถางปลูกไม้ได้นอกตู้ไม้เขาจะแข็งแรงก้านอวบนะคะ ลำต้นเขารากเขาจะยึดเกาะได้แน่นขึ้นนะคะ โดยที่ดินไม่แน่นจนเกินไป คือเราต้องผสมตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ ดินเขาจะโปร่ง แล้วก็รากจะเดินดี ต้นโตไวนะคะ หัวไม่เน่านะจ๊ะ นี่ใบก้ามปูนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งได้ ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรนะ สั่งแต่ใบก้ามปูก็ได้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ราคาก็ตามที่แจ้งไปนะ ถ้าสนใจบอนสีก็สั่งบอนสี สนใจใบก้ามปูก็สั่งใบก้ามปู เพราะแม่ค้าส่งแยกกันให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ยัดรวมกันไปลดการเสียหายนะจ๊ะ นี่ค่ะ แพ็คละ1กิโลนะคะ แพ็คละ1กิโล 1กิโลนี่คือห่อเล็กนะ ห่อเล็กนี่คือแพ็คเล็ก แต่ว่าเวลาจัดส่งก็จะมี5กิโลแบบนี้ 1แพ็คใหญ่แบบนี้นะคะ5กิโล นี่จ้ะ สนใจก็สามารถโทรได้นะคะ เบอร์เดียวกัน 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า